สวัสดีครับวันนี้กลับมาพบผมกุนซือแมวล้มโต๊ะกันเดิมนะครับวันนี้ครับนาทาสแมวก็จะมาวิเคราะห์บอลกับเดิมครับก็หยิบมาสามคู่เหมือนเดิมครับเอามาฝากให้สำหรับนักทายทุบกับเหมือนเดิมนะครับทั้งสามคู่ครับนะที่หยิบมาฝากกันครับกองด้านของบอลถ้วยครับนะเป็นบอลไทยลีกครับครับหนึ่งคู่นะแล้วก็ทางด้านของบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกสองคู่ครับก่อนจะมาฟังวิเคราะห์กันนะครับนะทางซูแมวครับก็มีกลุ่ม วี พี มาแนะนำนะครับนะก็เป็นกลุ่ม วี พี ทางซูแมวครับตอนนี้ในกลุ่ม วี พี ทางซูแมวครับก็ให้เข้ากลุ่มฟรีครับไม่มีเสียค่าใช้จ่ายนะสำหรับเพื่อนๆพี่ไหนครับนะที่ยังไม่มีกลุ่มนำเล่นนะครับหรืออยู่กลุ่มอื่นเสียมากกว่าได้ครับลองเปิดใจครับมาอยู่กลุ่ม วี พี ทางสแมวอยู่ครับรับประกันครับว่าได้มากกว่าเสียกันแน่นอนนะสำหรับเพื่อนๆพี่ท่านไหนครับนะที่สนใจครับที่อยากเข้ากลุ่ม วี พี ทางสแมวครับเดี๋ยวทางสแมวก็ทิ้งไลน์แอดไว้ครับนะอยู่ใต้คอมเมนต์ครับทางสแมวก็ปักหมุดไว้ให้เรียบร้อยครับกับด้านของ เอส ซี ที ตามด้วยแปดสี่ตัวครับอย่าลืมครับมีแอดนำหน้าด้วยนะ ซี ที ก็ตามด้วยแปดสี่ตัวครับใครที่สนใจครับก็สามารถแอดเข้ามาเลยครับหรือใครสแกน คิว อาร์ Code ด้านบนก็ได้นะก่อนจะมาฟังวิเคราะห์ครับทางสแมวก็ฝากเพื่อนๆพี่ทุกคนครับกดไลค์กดแชร์กด sub กดติดตามให้กุนซือแมวด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจนะกุนซือแมวทำคลิปต่อๆไปนะครับมาครับแล้วก็มาฟังวิเคราะห์คู่ที่หนึ่งกันเลยครับนะก็เป็นด้านของรายการบอลถ้วยครับก็เป็นด้านของบอลไทยลีกครับนะครับนะรอบแปดทีมสุดท้ายครับระหว่างเจ้าบ้านอย่างขอนแก่นยูไนเต็ดครับเตรียมเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนเมืองทองยูไนเต็ดครับคู่นี้ครับนะกรรมการเตะกันช่วงเวลาหนึ่งทุ่มของบ้านเรานะครับ มาครับแล้วก็ดูด้าน head to head ของทั้งสองทีมกันก่อนครับคู่นี้เคยเจอกันทั้งหมดครับนะแค่เจ็ดครั้งเท่านั้นครับทางขอนแก่นเก็บชัยได้เพียงหนึ่งนัดครับเสมอกันมาที่หนึ่งนัดครับส่วนทางเมืองทองครับนะสามารถเก็บชัยได้ถึงห้านัดด้วยกันครับเกมล่าสุดนะครับนะที่คู่พบกันครับก็เป็นเกมลีกของตัวเองนะก็เป็นวันที่สิบเดือนสามที่ผ่านมาครับกรรมการของเมืองทองยูไนเต็ดครับเปิดบ้านถล่มทางขอนแก่นยูไนเต็ดไปที่สี่ประตูต่อศูนย์เลยครับ ก็ต้องบอกว่าคำนา head to head ของคู่นี้ที่พบกันนะครับนะทางเมืองทองยูไนเต็ดครับนะทำผลงานได้ดีกว่าชัดเจนนะครับมาครับแล้วก็ดูด้านของผลงานคำนาของทั้งสองทีมกันก่อนครับก็ไล่ทางเจ้าบ้านครับอย่างขอนแก่นยูไนเต็ดครับผลงานของพวกเขาในห้าครั้งหลังสุดด้วยการที่ผ่านมาครับพวกเขาสามารถเก็บชัยได้เพียงสองนัดครับเสมอไปหนึ่งนัดแล้วก็แพ้ไปถึงสองเกมด้วยกันนะ สองเกมที่พวกเขาชนะครับนะก็เป็นเกมลีกของเองทั้งสองนัดเลยครับก็มีเปิดบ้านเอาชนะด้านของนครปฐมยูไนเต็ดไปครับที่สองประตูต่อหนึ่งนะแล้วก็เปิดบ้านถล่มทางด้านของโปลิศเทโรไปที่สี่ประตูต่อศูนย์ครับส่วนหนึ่งเกมที่เสมอครับนะก็เป็นด้านของรายการนี้ครับนะเป็นรอบสิบหกทีมสุดท้ายครับทางขอนแก่นนะครับนะก็เสมอในเวลาทางตราด เอฟ ซี ไปที่หนึ่งประตูต่อหนึ่งครับคู่นี้ครับนะก็ต้องทดเวลาพิเศษนะครับนะจนถึงหนึ่งร้อยยี่สิบนาทีครับก็เป็นด้านของขอนแก่นนะครับนะได้เพิ่มอีกสามประตูครับทำให้เอาชนะด้านของตราด เอฟ ซี ไปที่สี่ประตูต่อหนึ่งครับก็เข้ารอบกันมาแบบชิวๆนะครับส่วนสองนัดที่พวกเขาแพ้ครับนะก็เป็นเกมลีกของเองทั้งสองนัดเลยครับก็มีบุกไปแพ้ทางเมืองทองยูไนเต็ดมาที่สี่ประตูต่อศูนย์ครับและก็เกมล่าสุดของเราครับก็บุกไปแพ้ด้านของอุทัยธานี เอฟ ซี มาที่สองประตูต่อศูนย์ครับส่วนกลางทุ่งของเราครับในห้าครั้งหลังสุดด้วยกันครับพวกเขาสามารถทำเงินได้เพียงสองนัดครับแล้วก็เสียไปถึงสามนัดด้วยกันเลยนะ ส่วนหน้าผลงานกำลังเฉพาะเกมในบ้านของทางขอนแก่นยูไนเต็ดครับในห้าครั้งหลังสุดด้วยกันที่ผ่านมาครับพวกเขาก็ยังไม่เคยแพ้ใครครับเป็นการเก็บชัยได้สองนัดครับแล้วก็เสมอไปสามเกมด้วยกันนะเกมล่าสุดครับที่พวกเขาได้เล่นเกมในบ้านของตัวเองครับก็เป็นเกมลีกของตัวเองนะก็เป็นที่สามเดือนสี่ที่ผ่านมาครับที่พวกเขาเปิดบ้านถล่มทางโปลิศเทโรไปที่สี่ประตูต่อศูนย์ครับส่วนกลางทุ่งของเราครับในสามนัดหลังสุดเฉพาะเกมในบ้านครับพวกเขาก็สามารถทำเงินได้สองนัดครับแล้วก็เสียเพียงนัดเดียวเท่านั้นนะก็ต้องบอกว่าครับผลงานชั่วโมงนี้ครับของทางขอนแก่นครับนะก็ยังดูดุ้มๆดอนๆอยู่ครับเอาแน่นอนไม่ค่อยได้นะส่วนการลงทุนของเขาในช่วงนี้ครับผมก็ยังมองว่า ห้าสิบ ห้าสิบ อยู่นะครับ มาครับแล้วก็ดูหน้าผลงานคำนางของฝั่งทีมเยือนบ้างครับอย่างเมืองทองยูไนเต็ดครับผลงานของพวกเขาในห้าครั้งหลังสุดด้วยกันครับพวกเขาก็ยังไม่เคยแพ้ใครครับเป็นการเก็บชัยได้ถึงห้านัดติดต่อครับห้านัดที่เขาชนะครับนะก็มีหน้าของรายการนี้หนึ่งนัดครับก็ไปรอบสิบหกทีมสุดท้ายนะที่เขาสามารถบุกชนะด้านของ พี ที สตูลมาได้ครับที่สามประตูต่อหนึ่งครับโดยสี่เกมที่เขาชนะครับนะก็เป็นเกมลีกของเองทั้งสี่นัดครับก็มีเปิดบ้านถล่มทางขอนแก่นยูไนเต็ดไปที่สี่ประตูต่อศูนย์ครับเปิดบ้านเอาชนะทางโปลิศเทโรไปที่สามประตูต่อหนึ่งครับเปิดบ้านเอาชนะทางด้านอุทัยธานี เอฟ ซี ไปที่ห้าประตูต่อสองครับแล้วก็เกมล่าสุดของเราครับนะก็เป็นที่หกถึงสี่ที่ผ่านมาครับพวกเขาก็เปิดบ้านถล่มทางตราด เอฟ ซี ไปที่สองประตูต่อศูนย์ครับส่วนกลางทุ่งของเราครับในห้าครั้งหลังสุดด้วยกันครับพวกเขาก็สามารถทำเงินได้ถึงสี่นัดครับแล้วก็เจ้าไปนัดหนึ่งด้วยกันนะ ส่วนหน้าผลงานครับนะเฉพาะเกมเยือนของเราครับในห้าครั้งหลังสุดด้วยกันครับพวกเขาก็สามารถเก็บชัยได้เพียงหนึ่งนัดครับเสมอไปสองนัดแล้วก็แพ้ไปถึงสองเกมด้วยกันครับเกมล่าสุดนะครับนะที่พวกเขาออกไปเล่นเกมเยือนครับก็เป็นด้านของรายการนี้ครับนะเป็นรอบสิบหกทีมสุดท้ายครับที่พวกเขาสามารถบุกชนะด้านของ พี ที สตูลได้ที่สามต่อหนึ่งครับส่วนกลางทุ่งของเราครับในสามนัดหลังสุดเฉพาะเกมเยือนครับพวกเขาก็สามารถทำเงินได้หนึ่งนัดครับเสียไปหนึ่งนัดแล้วก็เจ้าไปหนึ่งนัดด้วยกันนะก็ต้องบอกว่าครับผลงานชั่วโมงนี้ครับของทางเมืองทองเต็ดครับนาฟอร์มกำลังเข้าฝักครับผลงานค่อนข้างร้อนแรงเลยนะส่วนในการลงทุนของเขาในช่วงนี้ครับผมยังมองว่า ห้าสิบ ห้าสิบ อยู่นะครับส่วนด้านของราคาแฮนดิแคปในวันนี้ครับเป็นทางด้านของทีมเยือนอย่างเมืองทองยูไนเต็ดนะครับนะบุกไปต่อที่ครึ่งลูกครับส่วนด้านของราคาสูงต่ำในครับนะเปิดมาที่สามลูกด้วยกันครับถึงวันนี้ครับนะทางขอนแก่นยูไนเต็ดครับพวกเขาจะได้เปรียบในการเล่นในบ้านในเรื่องของเสียงเชียร์ก็จริงนะครับนะแต่ต้องบอกว่าผลงานชั่วโมงนี้ครับนะยังเอาแน่เอานอนไม่ค่อยได้ครับห้านัดหลังสุดที่ผ่านมาครับเขาเก็บชัยได้เพียงสองนัดครับแพ้ไปสองนัดก็เสมอไปหนึ่งเกมนะแถมทางด้านของผลงานกับรายการนี้ครับในรอบสิบหกทีมสุดท้ายที่ผ่านมาครับก็ต้องบอกว่าขอนแก่นนะครับนะเข้ารอบแบบหืดขึ้นคอครับเพราะพวกเขาครับนะเสมอในเวลาทางตราด เอฟ ซี ไปครับนะก็ต้องต่อเวลาพิเศษจนถึงหนึ่งร้อยยี่สิบนาทีครับนะกว่าจะเอาชนะทางด้านของตราด เอฟ ซี ได้ครับก็ต้องบอกว่าครับนะหืดจับเลยครับนะแถมในเรื่องของการลงทุนของเราครับนะในห้าครั้งหลังสุดด้วยการที่ผ่านมาครับพวกเขาสามารถทำเงินได้เพียงสองนัดครับก็เสียไปถึงสามนัดด้วยกันนะต่างจากทีมเยือนครับอย่างเมืองทองยูไนเต็ดนะครับนะที่ผลงานชั่วโมงนี้ครับฟอร์มกำลังเข้าฝักนะครับนะฟอร์มค่อนข้างร้อนแรงมากๆครับห้านัดหลังสุดทุกรายการที่ผ่านมาครับพวกเขาไม่แพ้ใครนะในการเก็บชัยได้ถึงห้านัดติดต่อครับแถมเรื่องของการลงทุนของเราครับนะในห้าครั้งหลังสุดด้วยการที่ผ่านมาครับพวกเขาก็ไม่เคยเสียเงินเลยนะในการทำเงินได้ถึงสี่นัดครับแล้วก็เจ๊าไปนัดหนึ่งด้วยกันครับ แถมห้านัดหลังสุดที่ผ่านมาครับนะพวกเขาสามารถทำประตูได้ถึงสิบเจ็ดประตูครับนะก็เสียเพียงแค่สี่ประตูเท่านั้นครับก็ต้องบอกว่ากองหน้าของทางเมืองทองชั่วโมงนี้ครับนะทำประตูได้ค่อนข้างเยอะครับนะตัวทีเด็ดอย่างวิลเลียมบ๊อบนะครับนะที่ตอนนี้ซัดไปถึงสิบสองประตูแล้วครับนะในซีซั่นนี้ครับแล้วก็อีกคนเป็นด้านของปรเมศอาจวิไลครับนะก็ซัดไปถึงเก้าประตูครับก็ต้องบอกว่าสองคนนี้ครับนะกำลังร่างทองเลยครับบวกกับ head to head นะครับนะที่ทั้งคู่พบกันนะครับนะก็ต้องบอกว่าทางเมืองทองนะครับนะค่อนข้างคมกว่าครับนะเพราะในสามนัดหลังสุดครับทางเมืองทองไม่แพ้ให้ทางขอนแก่นนะเป็นการเก็บชัยได้ถึงสามนัดนะครับนะที่ทั้งคู่พบกันครับดูแล้ววันนี้ครับนะทางเมืองทองครับค่อนข้างได้เปรียบกว่าทุกมุมครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของขุมกำลังนักเตะครับนะในเรื่องของผลงานก็การลงทุนครับดูแล้ววันนี้ครับขอกัดฟันต่อไปทางด้านของเมืองทองยูไนเต็ดครับที่ราคาที่ครึ่งลูกครับฟันธงมาครับแล้วก็มาต่อคู่ที่สองกันนะครับนะก็เป็นด้านของบอลยูฟ่ายูโรป้าลีกครับรอบแปดทีมสุดท้ายนัดที่หนึ่งครับก็เป็นทางเจ้าบ้านอย่างลิเวอร์พูลครับเตรียมเปิดสนามแอนฟิลด์ครับต้อนรับการเยือนอตาลันตาครับคู่นี้ครับนะกรรมการเตะกันช่วงเวลาตีสองของบ้านเรานะครับ มาครับแล้วก็ดูด้าน head to head ของทั้งสองทีมกันก่อนครับนะคู่นี้ครับเคยเจอทั้งหมดครับแค่สองครั้งเท่านั้นครับก็ผลัดกันแพ้ผลัดกันชนะมาคนละหนึ่งครั้งด้วยกันนะเกมล่าสุดครับที่คู่พบกันนะครับนะก็เป็นวันที่หกเดือนสิบเอ็ดนะครับนะในปีสองพันยี่สิบนะครับก็เป็นด้านของอตาลันตาครับนะที่สามารถบุกมาทางด้านของลิเวอร์พูลได้ที่สองประตูต่อศูนย์นะครับมาครับแล้วก็มาดูด้านของผลงานครับของทั้งสองทีมกันก่อนครับก็ไล่ทางเจ้าบ้านครับอย่างลิเวอร์พูลครับผลงานของพวกเขาในห้าครั้งหลังสุดด้วยการที่ผ่านมาครับพวกเขาก็ยังไม่เคยแพ้ใครครับเป็นการเก็บชัยได้สามนัดครับแล้วก็เสมอไปสองนัดด้วยกันครับ สามนัดที่เขาชนะครับนะก็มีทางด้านของรายการนี้หนึ่งนัดครับไปรอบสิบหกทีมสุดท้ายนัดที่สองครับที่ทางลิเวอร์พูลเปิดบ้านถล่มทางสปาร์ตาปาร์คไปที่หกประตูต่อหนึ่งครับและอีกสองเกมที่เขาชนะครับนะก็เป็นเกมลีกของเองทั้งสองนัดครับก็มีเปิดบ้านเอาชนะทางไบรตันที่สองประตูต่อหนึ่งครับแล้วก็เปิดบ้านเอาชนะทางด้านของเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดไปที่สามประตูต่อหนึ่งครับ ส่วนสองเกมที่เขาเสมอครับนะก็มีด้านของรายการ เอฟ เอ ครับหนึ่งนัดครับนะพวกเขาก็เสมอในเวลาทางแมนยูไปที่สองประตูต่อสองครับคู่นี้ครับนะทดเวลาหนึ่งร้อยยี่สิบนาทีครับนะก็เป็นด้านของแมนยูครับเอาชนะไปได้ที่สี่ประตูต่อสามนะส่วนอีกหนึ่งนัดที่พวกเขาเสมอครับนะก็เป็นนัดล่าสุดของเราครับก็เป็นวันที่เจ็ดเดือนสี่ที่ผ่านมาครับที่เขาบุกเสมอด้านของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่สองประตูต่อสองครับส่วนหน้าผลงานครับนะกับรายการนี้ที่ผ่านมาของทางลิเวอร์พูลครับนะก็ไปรอบสิบหกทีมสุดท้ายครับนะนัดแรกครับทางลิเวอร์พูลก็บุกไปชนะด้านของสปาร์ตาปาร์คได้ก่อนที่ห้าประตูต่อหนึ่งครับแล้วก็นัดที่สองครับนะพวกเขาก็กลับมาเล่นเกมในบ้านครับก็ถล่มทางสปาร์ตาปาร์คไปอีกครับที่หกประตูต่อหนึ่งนะทำให้สกอร์รวมกันสองนัดครับทางลิเวอร์พูลเอาชนะด้านของสปาร์ตาปาร์คไปที่สิบเอ็ดต่อสองครับก็ต้องบอกว่าคำนับฟอร์มในศึกยูโรป้าลีกครับทางลิเวอร์พูลค่อนข้างร้อนแรงมากๆนะส่วนกลางทุ่งของครับในห้าครั้งหลังสุดด้วยการที่ผ่านมาครับพวกเขาสามารถทำเงินได้เพียงหนึ่งนัดครับแล้วก็เสียไปถึงสี่นัดด้วยกันครับ ส่วนหน้าผลงานกำลังเฉพาะเกมในบ้านของเราครับในห้าครั้งหลังสุดด้วยกันครับพวกเขาก็ยังไม่เคยแพ้ใครเลยครับในการเก็บชัยได้ถึงสี่นัดครับแล้วก็เสมอไปหนึ่งนัดด้วยกันครับเกมล่าสุดนะครับที่เขาได้เล่นเกมในบ้านของตัวเองครับก็เป็นเกมลีกของตัวเองนะก็เป็นที่ห้าเดือนสี่ที่ผ่านมาครับที่เขาเปิดบ้านถล่มทางเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดไปที่สามประตูต่อหนึ่งครับส่วนกลางทุ่งของเราครับในสามนัดหลังสุดเฉพาะเกมในบ้านครับพวกเขาก็สามารถทำเงินได้เพียงหนึ่งนัดครับแล้วก็เสียไปถึงสองนัดด้วยกันนะ ก็ต้องบอกว่าครับผลงานชั่วโมงนี้ครับนะของทางลิเวอร์พูลครับนะก็ถือว่าค่อนข้างร้อนแรงสุดๆครับแต่ว่าในการลงทุนของพวกเขาในช่วงนี้ครับผมยังมองว่า ห้าสิบ ห้าสิบ อยู่นะครับมาครับแล้วก็ดูหน้าผลงานครับหน้าของฝั่งทีมเยือนกันบ้างครับอย่างอาตาลันตาครับผลงานของพวกเขาในห้าครั้งหลังสุดด้วยการที่ผ่านมาครับพวกเขาสามารถเก็บชัยได้เพียงสองนัดครับเสมอไปหนึ่งนัดแล้วก็แพ้ไปสองเกมด้วยกันนะหนึ่งเกมที่พวกเขาเสมอครับนะก็เป็นเกมลีกของเองครับที่พวกเขาบุกเสมอหน้าของยูเวนตุสมาที่สองประตูต่อสองครับส่วนสองนัดที่พวกเขาชนะครับนะก็มีหน้าของรายการนี้หนึ่งนัดครับรอบสิบหกทีมสุดท้ายนัดที่สองครับที่เขาเปิดบ้านเอาชนะด้านของสปอร์ติ้งลิสบอนไปที่สองประตูต่อสองครับและหนึ่งเกมที่ชนะครับนะก็เป็นเกมลีกของตัวเองครับที่เขาบุกไปชนะด้านของนาโปลีได้ที่สามประตูต่อศูนย์ครับส่วนสองนัดที่พวกเขาแพ้ครับนะก็มีด้านของรายการบอลถ้วยหนึ่งนัดครับนะก็เป็นด้านของบอลอิตาเลียนครับครับที่เขาบุกไปแพ้ทางฟิออเรนติน่ามาที่หนึ่งประตูต่อศูนย์ครับและหนึ่งเกมที่แพ้ครับนะก็เป็นเกมลีกของตัวเองครับที่เขาบุกไปแพ้ด้านของกายาลีมาที่สองประตูต่อหนึ่งครับ ส่วนหน้าผลงานครับนะกับรายการนี้ครับนะในรอบที่ผ่านมาครับก็เป็นรอบสิบหกทีมสุดท้ายครับนะนัดแรกครับทางแอตแลนตาครับก็บุกไปเสมอหน้าของสปอร์ติ้งลิสบอนมาที่หนึ่งประตูต่อหนึ่งครับนัดที่สองครับนะทางแอตแลนตากลับมาเล่นเกมในบ้านครับก็เอาชนะหน้าของสปอร์ติ้งลิสบอนได้ที่สองประตูต่อหนึ่งครับทำให้สกอร์รวมกันสองนัดนะครับนะทางแอตแลนตาครับเอาชนะได้ที่สามประตูต่อสองครับก็เข้ารอบมาแบบชิวๆนะครับนะส่วนการลงทุนของเราครับในห้าครั้งหลังสุดด้วยการที่ผ่านมาครับพวกเขาสามารถทำเงินได้สามนัดครับแล้วก็เสียไปสองนัดด้วยกันครับส่วนหน้าผลงานครับนะเฉพาะเกมเยือนของเราครับในห้าครั้งหลังสุดด้วยการที่ผ่านมาครับพวกเขาก็สามารถเก็บชัยได้เพียงหนึ่งนัดครับเสมอไปสองนัดแล้วก็แพ้ไปถึงสองเกมด้วยกันครับเกมล่าสุดนะครับที่พวกเขาออกไปเล่นเกมเยือนครับก็เป็นเกมลีกของตัวเองนะก็เป็นที่เจ็ดเดือนสี่ที่ผ่านมาครับที่เขาบุกไปแพ้ด้านของไกลี่มาที่สองประตูต่อหนึ่งครับส่วนการลงทุนของเราครับในสามนัดหลังสุดนะครับนะเฉพาะเกมเยือนครับพวกเขาก็สามารถทำเงินได้เพียงหนึ่งนัดครับแล้วก็เสียไปถึงสองนัดด้วยกันครับก็ต้องบอกว่าคำนาผลงานชั่วโมงนี้ครับของทางแอตแลนตาครับก็ยังดูดุ้มๆดอนๆอยู่ครับเอาแน่นอนไม่ค่อยได้นะส่วนการลงทุนของพวกเขาในช่วงนี้ครับผมก็ยังมองว่า ห้าสิบ ห้าสิบ อยู่นะครับส่วนด้านความพร้อมของทั้งสองทีมในวันนี้ครับนะทางเจ้าบ้านลิเวอร์พูลครับพวกเขาก็มีงานตัวบาดเจ็บเข้ามาเพียบเลยครับนะตัวหลักๆก็เป็นหน้าเก่าหน้าเดิมทั้งนั้นครับไม่ว่าจะเป็นด้านของอลิซงเบเกอร์ครับนะผู้รักษาประตูมือหนึ่งครับทางด้านของโจเอลมาติปนะครับนะก็ทางด้านของเทนอเล็กเซอร์อาโนครับที่มีการบาดเจ็บยาวแล้วครับก็จะไม่สามารถทีมได้ในค่ำคืนนี้นะครับส่วนด้านทีมเยือนนะครับนะอย่างแอตแลนตาครับพวกเขาก็มีงานตัวบาดเจ็บเข้ามาเพียงหนึ่งคนเท่านั้นครับก็เป็นกองหลังตัวเก่งครับนะอย่างจอร์โจสกาวินี่ครับนะที่มีการบาดเจ็บยาวครับก็จะไม่สามารถทีมได้ในค่ำคืนนี้นะครับส่วนหน้าของและนักเตะครับแล้วก็แผนการเล่นของทั้งสองทีมครับนะที่คาดว่าจะจัดลงในค่ำคืนนี้ครับก็ไล่ทางเจ้าบ้านครับอย่างลิเวอร์พูลครับอันนี้ให้โค้ชอย่างเจเก้นคล็อปครับเตรียมจัดบอลมาแบบ สี่ สาม สาม ครับผู้รักษาตัวเป็นด้านของเคลิเฮอร์ครับส่วนด้านของแบ็กโฟร์ครับนะทางแบ็กซ้ายเป็นด้านของแอนดรูโรเบิร์ตสันครับทางแบ็กขวาเป็นด้านของโจโกเมสครับคู่สแบ็กวันนี้ครับนะเป็นด้านของโคนาเต้ครับจับคู่เวอร์จิลฟานไดครับส่วนในกลางสามตัวนี้ครับนะก็มีด้านของอเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์ครับมีด้านของเอนโดครับอีกคนก็เป็นด้านของโซโบสไลครับส่วนสามกองหน้านี้ครับนะก็จะมีด้านของหลุยส์ดีเอสครับมีด้านของโคดี้กักโปครับอีกคนก็เป็นด้านของโมซาร่านะก็จะเป็นสามประสานแดนหน้าครับคอยล่าข่ายในค่ำคืนนี้นะครับส่วนหน้าทีมเยือนครับนะอย่างแอตแลนตาครับเฮดโค้ชอย่างเปโอโลกัสเปรินีครับเตรียมจะบอกมาแบบ สาม สี่ หนึ่ง สอง ครับผู้รักษาประตูครับนะเป็นด้านของฮวนมุสโซครับส่วนสามเซนแบ็กนี้ครับก็มีด้านของราฟาเอลโตลอยครับมีด้านของเบลัสซิมซิตี้ครับนะอีกคนเป็นด้านของเซอัตโคโรซินะครับส่วนในกลางสี่ตัวนี้ครับนะไล่จากขวาไปซ้ายครับก็มีด้านของซัปปาคอตต้าครับมีด้านของแอนเดอร์ซอนครับมีมาเทนเดลูนครับอีกคนก็เป็นด้านของมาเตโอลุเจลี่ครับส่วนหนึ่งตัวลุกจะเป็นด้านของคูปไมเนอร์นะส่วนคู่กองหน้านี้ครับนะจะเป็นคู่เดิมครับเป็นด้านของอาเดมาล่าลุกแมนนะครับนะคู่ด้านของจารุก้าสกามาก้าครับก็จะเป็นสองตัวเก่งทีมครับคอยล่าข่ายในค่ำคืนนี้นะครับส่วนหน้าของราคาแฮนดิแคปในวันนี้ครับเป็นทางด้านของลิเวอร์พูลครับเปิดมาต่อที่ลูกครึ่งเลยครับราคาหลังหน้าครับอาจจะไหลขึ้นถึงลูกครึ่งครบสองครับส่วนหน้าของราคาสูงต่ำนี้ครับนะเปิดที่สามลูกควบสามลูกครึ่งครับส่วนหน้าของราคาหนึ่งคูณสองครับราคาหนึ่งให้เจ้าบ้านชนะครับอยู่ที่ หนึ่งจุดสามศูนย์ เท่าครับราคาสองให้ทางทีมเยือนชนะครับอยู่ที่ หกจุดเจ็ดหก เท่าครับก็จะบอกว่าราคาหนึ่งคูณสองที่ออกมาครับทางเว็บก็มองว่าครับโอกาสที่ทางลิเวอร์พูลจะชนะสูงถึงห้าเท่าด้วยกันเลยครับ ดูจากราคาแฮนดิแคปที่เปิดมาในวันนี้ครับอาจจะสูงไปนิดนะครับนะแต่ต้องบอกว่าทางลิเวอร์พูลครับนะผลงานกับรายการนี้ครับค่อนข้างร้อนแรงจริงครับนะรอบสิบหกทีมสุดท้ายที่ผ่านมาครับพวกเขาซัดไปถึงสิบเอ็ดประตูครับก็เสียเพียงแค่สองประตูเท่านั้นนะต้องบอกว่ากับรายการนี้ครับยิงถล่มทลายครับนะของทางลิเวอร์พูลครับบวกกับผลงานเกมในบ้านครับนะที่ตอนนี้ครับพวกเขาไม่แพ้ใครมาถึงสิบนัดติดต่อแล้วครับนะต้องบอกว่าผลงานเกมในบ้านของทางลิเวอร์พูลค่อนข้างแข็งแกร่งสุดๆครับแถมทางด้านของศักยภาพของทีมนะครับนะก็ line up นักเตะครับนะก็ต้องบอกว่าทางเจ้าบ้านอย่างลิเวอร์พูลครับนะค่อนข้างเหนือกว่าครับส่วนทางด้านของอตาลันต้าครับนะผลงานชั่วโมงนี้ครับนะก็ต้องบอกตามตรงครับยังเอาแน่นอนไม่ค่อยได้นะห้านัดหลังสุดที่ผ่านมาครับพวกเขาเก็บชัยได้เพียงสองนัดเท่านั้นครับที่เหลือก็เป็นการแพ้ไปสองนัดแล้วก็เสมอไปหนึ่งนัดครับยิ่งผลงานเกมเยือนครับนะก็ต้องบอกว่าครับนะย่ำแย่ต่อเนื่องครับห้านัดหลังสุดด้วยการที่ผ่านมาครับพวกเขาเก็บชัยได้เพียงนัดเดียวครับที่เหลือก็เป็นการแพ้ไปสองนัดแล้วก็เสมอไปสองเกมด้วยกันครับดูแล้วในคำนาทางเจ้าบ้านอย่างลิเวอร์พูลครับพวกเขาค่อนข้างได้เปรียบกว่าทุกมุมครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของผลงานนะครับนะเรื่องสถิติเกมในบ้านครับแล้วก็ทางด้านของศักยภาพของทีมครับดูแล้วนี่ครับนาขอกลับฟันต่อไปทางด้านของลิเวอร์พูลครับที่ราคาที่ลูกครึ่งครับฟันธงมาครับแล้วก็มาต่อคู่ที่สามกันนะครับนะก็ยังอยู่ในศึกยูโรป้าลีกนะครับนะก็เป็นทางเจ้าบ้านอย่างเลเวอร์คูเซ่นครับเตะเปิดสนามเบอารีนาครับตอนรับการเยือนค้อนสายฟ้าเวสต์แฮมยูไนเต็ดครับคู่นี้ครับนะกรรมการเตะกันช่วงเวลาตีสองของบ้านเรานะครับ มาครับแล้วก็ดูด้าน head to head ของทั้งสองทีมกันก่อนครับคู่นี้เคยเจอกันแค่ครั้งเดียวเท่านั้นครับก็เป็นด้านของรายการกระชับมิตรสโมสรนะก็เป็นวันที่ห้าเดือนแปดที่ผ่านมาครับก็เป็นด้านของเลเวอร์คูเซ่นนะครับนะเปิดบ้านถล่มทางเวสต์แฮมยูไนเต็ดไปที่สี่ประตูต่อศูนย์ครับ มาครับแล้วก็ดูด้านผลงานคำนะของทั้งสองทีมกันก่อนครับกระไรทางเจ้าบ้านครับอย่างเลเวอร์คูเซ่นครับผลงานของเขาในห้าครั้งหลังสุดด้วยการที่ผ่านมาครับพวกเขาก็ยังไม่เคยแพ้ใครครับเป็นการเก็บชัยได้ถึงห้านัดติดต่อครับ ห้านัดที่เขาชนะครับนะก็มีด้านของรายการยูโรป้าลีกหนึ่งนัดครับก็ไปรอบสิบหกทีมสุดท้ายนัดที่สองนะที่เขาชนะด้านของคาราบักไปที่สามประตูต่อสองครับและอีกสี่เกมที่เขาชนะครับนะก็มีด้านของรายการบอลถ้วยหนึ่งนัดครับนะเป็นถ้วยในลีกของเองครับก็เป็นด้านของรายการเดฟเบโพคาวครับนะที่เขาเปิดบ้านถล่มทางฟอร์นาดูเซลดอฟไปที่สี่ประตูต่อศูนย์ครับและอีกสามเกมที่เขาชนะครับนะก็เป็นเกมลีกของเองทั้งสามนัดครับก็มีบุกทางด้านของไฟบวกที่สามประตูต่อสองครับเปิดบ้านเอาชนะด้านของออฟเฟนฮาวครับนะที่สองประตูต่อหนึ่งครับแล้วก็เกมล่าสุดของเราครับก็บุกไปทางด้านของยูเนียนเบอร์ลินที่หนึ่งประตูต่อศูนย์ครับ ส่วนหน้าผลงานครับนะกับรายการนี้ครับนะในรอบที่ผ่านมาครับก็ไปรอบ สิบหก ทีมสุดท้ายนะนัดแรกครับทางเลเวอร์คูเซ่นครับก็เสมอทางคาราบักไปก่อนนะครับนะที่สองต่อสองครับนัดที่สองครับนะทางเลเวอร์ได้กลับมาเล่นเกมในบ้านครับก็เปิดบ้านเอาชนะด้านของคาราบักได้ที่สามต่อสองครับทำให้สกอร์รวมกันสองนัดนะครับนะทางเลเวอร์คูเซ่นครับก็เอาชนะได้ที่ห้าประตูต่อสี่นะครับส่วนการลงทุนของเราครับในห้าครั้งหลังสุดด้วยกันครับพวกเขาก็สามารถทำเงินได้เพียงหนึ่งนัดครับจะเอาไปสองนัดแล้วก็เสียไปถึงสองนัดด้วยกันครับส่วนหน้าผลงานครับนะเฉพาะเกมในบ้านของเราครับในห้าครั้งหลังสุดด้วยการที่ผ่านมาครับนะทางเลเวอร์คูเซ่นครับพวกเขาก็ยังไม่เคยแพ้ใครครับเป็นการเก็บชัยได้ถึงห้านัดติดต่อครับเกมล่าสุดนะครับนะที่เขาได้เล่นเกมในบ้านของตัวเองครับก็เป็นด้านของรายการบอลถ้วยนะเป็นด้านของ เด เอฟ เบ โพคาวครับที่เขาเปิดบ้านถล่มทางฟอร์นาดุสเซลดอฟไปครับที่สี่ประตูต่อศูนย์เลยนะส่วนการลงทุนของเราครับในสามนัดหลังสุดเฉพาะเกมในบ้านครับพวกเขาสามารถทำเงินได้เพียงหนึ่งนัดครับแล้วก็เสียไปถึงสองนัดด้วยกันครับก็จะบอกว่าคำนาผลงานชั่วโมงนี้ครับของทางเลเวอร์คูเซ่นครับค่อนข้างร้อนแรงสุดๆครับแต่ว่าในการลงทุนของพวกเขาในช่วงนี้ครับผมยังมองว่า ห้าสิบ ห้าสิบ อยู่นะครับมาครับแล้วก็ดูหน้าผลงานคำหน้าของฝั่งทีมเยือนบ้างครับอย่างเวสต์แฮมยูไนเต็ดครับผลงานของพวกเขาในห้าครั้งหลังสุดที่การที่ผ่านมาครับพวกเขาก็สามารถเก็บชัยได้สองนัดครับเสมอไปสองนัดแล้วก็แพ้ไปหนึ่งเกมด้วยกันครับหนึ่งเกมที่แพ้ครับนะก็เป็นเกมลีกของตัวเองครับที่เขาบุกไปแพ้ทางด้านของนิวคาสเซิลมาที่สี่ประตูต่อสามครับส่วนสองเกมที่เสมอครับนะก็เป็นเกมลีกของเองทั้งสองนัดครับก็มีเปิดบ้านเสมอทางแอสตันวิลล่าไปที่หนึ่งประตูต่อหนึ่งครับแล้วก็เปิดบ้านเสมอทางสเปอร์ไปที่หนึ่งประตูต่อหนึ่งนะส่วนสองเกมที่เขาชนะครับนะก็มีด้านของรายการนี้หนึ่งนัดครับก็ไปรอบสิบหกทีมสุดท้ายนัดที่สองครับที่เขาเปิดบ้านถล่มทางไฟบวกไปที่ห้าประตูต่อศูนย์ครับและหนึ่งเกมที่ชนะครับนะก็เป็นเกมล่าสุดของเราครับก็เป็นเกมลีกของตัวเองนะที่เขาบุกทางด้านของวูฟแฮมตันมาที่สองประตูต่อหนึ่งครับ ส่วนหน้าผลงานครับนะกับรายการนี้ครับนะในรอบที่ผ่านมาครับก็เป็นรอบสิบหกทีมสุดท้ายนะนัดแรกครับทางเวสต์แฮมก็บุกไปแพ้ทางไฟบวกมาก่อนที่หนึ่งประตูต่อศูนย์ครับนัดที่สองครับนะทางเวสต์แฮมกลับมาเล่นเกมในบ้านครับก็เปิดบ้านถล่มทางไฟบวกไปถึงห้าประตูต่อศูนย์ครับทำให้สกอร์รวมกันสองนัดนะครับนะทางเวสต์แฮมเอาชนะได้ที่ห้าประตูต่อหนึ่งครับส่วนการลงทุนของเราครับในห้าครั้งหลังสุดที่การที่ผ่านมาครับพวกเขาสามารถทำเงินได้เพียงสามนัดครับจะเอาไปหนึ่งนัดแล้วก็เสียไปหนึ่งนัดด้วยกันนะส่วนหน้าผลงานครับนะเฉพาะเกมเยือนของทางเวสต์แฮมครับในห้าครั้งหลังสุดที่การที่ผ่านมาครับพวกเขาสามารถเก็บชัยได้เพียงสองนัดครับแล้วก็แพ้ไปถึงสามเกมด้วยกันนะเกมล่าสุดครับที่เขาออกไปเล่นเกมเยือนครับก็เป็นเกมลีกของตัวเองครับก็เป็นที่หกเดือนสี่ที่ผ่านมาครับที่เขาบุกชนะด้านของวูฟแฮมตันได้ที่สองประตูต่อหนึ่งนะส่วนการลงทุนของเราครับในสามนัดหลังสุดเฉพาะเกมเยือนครับพวกเขาก็สามารถทำเงินได้เพียงหนึ่งนัดครับก็เสียไปสองนัดด้วยกันครับก็ต้องบอกว่าผลงานชั่วโมงนี้ครับของทางเวสต์แฮมครับก็ยังดูดุ้มๆดอนๆอยู่ครับเอาแน่เอานอนไม่ค่อยได้นะส่วนการลงทุนของพวกเขาในช่วงนี้ครับผมก็มองว่า ห้าสิบ ห้าสิบ อยู่นะครับส่วนหน้าความพร้อมของทั้งสองทีมในวันนี้ครับนะทางเลเวอร์คูเซ่นครับพวกเขาก็มีงานตัวบาดเจ็บเข้ามาสองคนนะครับนะก็มีด้านของอดัมโฮเซตนะครับนะทางด้านของอาร์เธอร์ครับที่มีการบาดเจ็บยาวนะครับก็จะไม่สามารถทีมได้ครับ ส่วนด้านของเวสต์แฮมครับนะพวกเขาก็จะไม่สามารถใช้งานด้านของเอสสันอัลวาเรสได้แน่นอนครับเนื่องจากติดโทษใบแดงนะส่วนตัวบาดเจ็บครับก็มีเข้ามาสองคนครับก็มีด้านของจารอนโบเว่นครับกับทางด้านของอาเรโอล่าครับนะผู้รักษาตัวมือหนึ่งครับที่มีการบาดเจ็บก็จะไม่สามารถทีมได้ในค่ำคืนนี้นะครับส่วนหน้าของนักเตะครับแล้วก็แผนการเล่นของทั้งสองทีมครับที่คาดว่าจะจัดลงในค่ำคืนนี้ครับก็ไล่ทางเจ้าบ้านครับนะอย่างเลเวอร์คูเซ่นครับวันนี้โค้ชอย่างชาบี้อลอนโซครับเตรียมจับบทมาแบบ สาม สี่ สอง หนึ่ง ครับผู้รักษาประตูครับนะเป็นด้านของลูคัสฮาราเดกี้ครับส่วนสามจะเป็นนี้ครับก็มีด้านของคอสซูนูครับมีด้านของโจนาธานทาครับนะอีกคนเป็นด้านของปิเอโรอีคาปี้ครับส่วนในกลางสี่ตัวนี้ครับนะไล่จากขวามาซ้ายครับก็มีด้านของเจเรมี่ฟิปปงครับมีด้านของโรเบิร์ตอัลลิกครับมีด้านของกานิชชาก้านะอีกคนก็เป็นด้านของอเล็กกิมันโดครับส่วนสองตัวลุกครับนะจะเป็นด้านของอามีนอารีครับนะคู่ด้านของฟอร์เรนเวิร์ดครับส่วนของหน้าตัวเป้านี่ครับนะจะใช้ด้านของแพทริกซิกครับคอยล่าข่ายในค่ำคืนนี้นะครับ ส่วนด้านทีมเยือนอย่างเวสต์แฮมยูไนเต็ดครับเฮดโค้ชอย่างเดวิดมอยครับเตรียมจับบอลมาแบบ สาม สี่ สอง หนึ่ง ครับผู้รักษาตัวด้านของลูคัสฟาเบียสกี้ครับส่วนสามเซนแบ็กนี่ครับก็มีด้านของวลาดิเมียร์คูฟาวครับมีทางด้านของคอนสแตนตินอสมาร์โลปานอสนะครับนะอีกคนก็เป็นด้านของเคิร์สซูมาครับส่วนในกลางสี่ตัวนะครับไล่จากขวามาซ้ายครับก็มีด้านของเบนจามินจอห์นสันครับมีโตมัสซูเชครับมีทางด้านของเจมส์วอร์ดพาวครับอีกคนก็เป็นด้านของเอมาซอนพัทไมลี่ครับส่วนสองตัวรุกวันนี้ครับน่าจะใช้ทางด้านของลูคัสปาเกต้าครับจับคู่ด้านของโมเมดคูดูสครับส่วนของหน้าตัวเป้านี้ครับน่าจะใช้ทางด้านของอันโตนิโอครับคอยล่าข่ายในค่ำคืนนี้นะครับส่วนหน้าของเลคาแฮนดิแคปในวันนี้ครับเป็นทางเจ้าบ้านอย่างเลเวอร์คูเซ่นครับเปิดมาต่อที่ลูกควบลูกครึ่งเลยครับราคาไหลหน้าครับอาจจะไหลขึ้นถึงลูกครึ่งครับส่วนหน้าของราคาสูงต่ำในคำนาเปิดมาที่สามลูกครับส่วนหน้าของราคาหนึ่งคูณสองครับราคาหนึ่งให้เจ้าบ้านชนะครับอยู่ที่ หนึ่งจุดสามเก้า เท่าครับราคาสองให้ทางเวสต์แฮมชนะครับอยู่ที่ ห้าจุดเจ็ดสอง เท่าครับก็ต้องบอกว่าราคาหนึ่งคูณสองที่ออกมาครับทางเว็บก็มองว่าโอกาสที่ทางเลเวอร์คูเซ่นจะชนะนะสูงถึงสี่เท่าด้วยกันเลยครับดูจากเลคาแฮนดิแคปที่เปิดมาในวันนี้ครับนะอาจจะสูงไปนิดครับแต่ถ้าเรามาดูผลงานเกมในบ้านของทางเลเวอร์คูเซ่นครับนะต้องบอกว่าร้อนแรงจริงๆครับนะฟอร์มกำลังเข้าฝักครับเพราะเขาเป็นทีมเดียวครับนะในห้าลีกใหญ่ครับที่ยังไม่แพ้ใครเกมในบ้านเลยนะต้องบอกว่าผลงานเกมในบ้านค่อนข้างร้อนแรงจริงๆครับต่างจากทีมเยือนครับนะอย่างเวสต์แฮมครับที่ผลงานชั่วโมงนี้ครับนะในเกมเยือนของเราครับก็ยังเอาแน่เอานอนไม่ค่อยได้ครับนะก็ห้านัดหลังสุดที่ผ่านมาครับพวกเขาเก็บใช้ได้เพียงแค่สองนัดครับแล้วก็แพ้ไปถึงสามเกมด้วยกันนะวันนี้นัดแรกครับผมก็คิดว่าไงทางเลเวอร์เซนครับนะก็ต้องตุนสกอร์ไว้ก่อนครับพอนัดต่อไปครับนะพวกเขาต้องไปเยือนทางด้านของเวสต์แฮมครับบวกกับ head to head นะครับนะที่คู่เจอกันนะครับนะหนึ่งครั้งครับก็ต้องบอกว่าทางเลเวอร์คูเซ่นครับเปิดบ้านถล่มทางเวสต์แฮมได้ถึงสี่ประตูต่อศูนย์ครับดูแล้วเนี่ยครับนะเม็ดแรกไม่แน่ครับรอแค่เม็ดสองเม็ดสามเท่านั้นครับวันนี้ขอตอบทางด้านของเลเวอร์เซนครับที่ราคาที่ลูกควบลูกครึ่งครับฟันธงก็จบไปแล้วครับนะสามคู่ครับที่ทางสแมลเอามาฝากเพื่อนๆมีคนครับสำหรับหน้าทาง YouTube ครับสำหรับใครครับที่อยากได้ตัวเต็ง วี พี ของทางสแมลครับวันนี้ทางสแมลจะให้เน้นไปทางคู่ไหนครับอย่าลืมเข้ามาขอกันในกลุ่มครับตอนนี้เข้ากลุ่มฟรีครับไม่มีเสียค่าใช้จ่ายนะก่อนจากไปครับทางสแมลก็อวยพรขอให้ทุกคนโชคดีครับรับทรัพย์กันทั่วหน้านะครับวันนี้ทางสแมลขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้สวัสดีครับ